สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในเรื่องหนูน้อยน่ารักกันนะคะ แล้วหนูน้อยน่ารักต้องทำยังไงมั่ง เรื่องแรกคือเรื่องการเคารพผู้ใหญ่นะคะ เราจะทำยังไงคะ ยืนตรง เท้าชิด พนมมือไว้กลางอก แล้วก้มศีรษะลง นี่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ไปสอนลูกได้ ว่าไหว้แบบนี้นะ พร้อมกับตอนไหว้แล้วเราต้องพูดว่ายังไงคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจะไหว้ทักทายเมื่อเจอผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะมาตอนไหนเราก็ไหว้ เพราะเราเป็นเด็ก ถ้าเด็กๆทำได้จะเป็นรูปที่น่ารักมากเลยนะคะ ส่วนใบงานนะคะ ก็จะเป็นใบงานเรื่องการไหว้เหมือนกัน ก็จะให้ลูกๆเรานะคะ ระบายสีตามจินตนาการเลยค่ะ ในระหว่างที่ลูกระบายนะคะ เราก็อาจจะช่วยสอนไปด้วยว่า เห็นไหมลูกเนี่ย พี่เขาน่ารักนะ เนี่ยพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชาย พอระบายเสร็จแล้วลองให้ลูกไหว้ดูนะคะ แบบนี้ ถ้าเขาทำได้ อย่าลืมชมเขาด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะลูกๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย